วิ่งตามถนน ถนนก็พังหมดนะครับ
ก็ได้อยู่ประมาณ 25 นาที
ชอบ เลยผมบอกกับรองนายกว่าไปบอกเขาหน่อยนะครับ ไม่ให้วิ่งตามถนนได้ไหมนะครับ เนื่องจากเขาจะมาลงลูกรังเร็วๆ นะครับ เลยรองนายกก็ไปนะครับ ไปบอกเขาก็หยุด บอกว่า เออ ดีแล้ว เขาก็หยุด ก็ผมก็ทราบเพียงเท่านี้นะครับ เฉพาะผมนะครับ
ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ ต่อไปเชิญท่านอดีตผู้ใหญ่บ้านกระสังนะครับ ในฐานะคนเก่าคนแก่นะครับ ครับ และคนสร้างสำนักสงฆ์ดงตะยองร่วมกับอาจารย์จิ๊บด้วย
ครับ ขอกราบเรียนนายก และท่านปลัด แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ดิน หรือรองนายก หรือท่านผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับ หรือท่านที่มาเข้าร่วมประชุมในวันนี้นะครับ คือผมก็ทราบข่าวมาตั้งแต่เล็กๆ แหละ เดินเลี้ยงวัวเลี้ยงควายไปก็เห็นทางอยู่นะ เข้าไปเข้ามา แต่ส่วนที่สร้างทีหลังเนี่ยผมไม่ได้เข้าไปร่วมกับเขาเท่าไหร่หรอก เพราะมันหมดอำนาจ ก็ทราบเพียงแค่นั้น เหมือนอย่างนายกเรียนนั่นแหละ ที่ดินเข้ามาอย่างนั้น น้องชายผมไอ้ทิศเสมือนมันก็คือว่าทางท่านประชุม ทางผู้ใหญ่ประชุมท่านก็บอกว่า ได้บริจาคให้ก็ดีเลย ผมก็ดีใจด้วย ส่วนผมก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
พี่คัน ในฐานะที่ทำนาตรงนั้น เคยใช้เส้นทางนั้นมาก่อน ก็พูดว่าเดิมก็เป็นเส้นทางเก่าอะไรก็แล้วแต่ท่านนะ ตามความพูดตามความเป็นจริงของท่านนั่นแหละ ท่านไม่ต้องไปแต่งเติมอะไรหรอก เพราะว่าก็เห็นนะ
ตรงนั้นก็ผมจะเห็นแต่เดินทางมันก็ ทุกวันนี้เขาปิดเลย ผมก็ไม่ได้เดินเลย ไม่มีทางเดินไป ไปไม่ได้
แต่ก่อนนั้นเดินใช่ไหม
ครับ แต่ก่อนมี นี่เขาปิดหมดแล้ว ผมก็ไม่มีที่เดิน ก็ต้องเดินทางบ้านผู้ใหญ่ ใหญ่สิทธิ์นู่นครับ มีแค่นี้แหละครับ
ครับ น้าฮอง เล่าประวัติตั้งแต่ได้กับน้างานมาทำนาตรงนั้น น้าฮองแกก็เดินแต่ตรงนั้นอะ ผมอยู่ต้นทางเนาะ ผมเห็นตลอดเลยเนาะ
ใช่ ใช่ครับ ผมก็เดินตลอดแหละ ไม่หยุดเลยแหละ ตอนที่เขาขุดลอกคลองนี่แหละ ครับ นี่ก็หมดเส้นทางก็ปิดหมดเลย
ครับ
ไอ้ผม นาผมฝั่งนู่น ไอ้คลองเขาขุดเขาไม่เปิดทางให้ ผมก็ปิดเหมือนกันทั้งหมดอะ ทำสวนทั้งหมดเลย ผมก็เลยหยุดเดินเลย เดินทางบ้านโคกจานบ้าง หนองบัวบ้าง เนี่ย อยู่ทุกวันนี่แหละ เขาปิดแล้วก็เขาก็ปิดไป ผมก็เลยหาทางเดินใหม่ ตรงไหนไปได้ ผมก็ไปตรงนั้นแหละ ก็มีแค่นี้แหละครับ เมื่อก่อนมันมีจริงทาง แต่ทีนี้เขามาขุดคลอง ลุงเสมือนแกก็ทำนาฝั่งทิศตะวันตกของคลอง ทีนี้ผมก็ทำทิศตะวันออกของคลอง เขาขุดคลองแล้วทีนี้ก็ไอ้ทางที่ข้ามคลองนั้นก็หายไป เนี่ยผมก็ปิด แกก็ปิดทำนาทางนี้ ไอ้ผมก็ปิดทำสวนทางนู้น
พอเดินข้ามไม่ได้แล้ว
เขาเดินข้ามไม่ได้แล้ว ทีนี้เขามารื้อฟื้นทำไอ้ทางเข้าสำนักสงฆ์ ก็แกก็อุทิศให้เขาจริงแหละ ผมก็เห็นทำอยู่ อาจารย์ชี้ไปทางไอ้ตรงสระมันข้ามไม่ได้ ก็เอาไม้แปไม้อะไรไปช่วยกันทำเนี่ย ผมไปยืนดูแล้วก็โอ้โห ทางพระทางชาวบ้าน เขามีจิตใจศรัทธาทำทางไอ้ตรงสระของแกน่ะ ต้นมะม่วงอะ ตลอดสระนั่นแหละ
ครับ
มันเป็นคลอง น้ำมันไหลผ่านมา ทีนี้ก็ข้ามไม่ได้ แค่นี้แหละครับ ผมก็ได้ทำ
ก็พี่ควร น่าจะเหมือนกันเลยเนาะ
น่าจะเหมือนกัน ก็ผ่านที่ผมมาจากรัตนะก็มาอยู่ก็พร้อมกับผู้ใหญ่ ปีเดียวกันที่ผู้ใหญ่เข้ามาอยู่กระสัง ผมก็มาอยู่กระสังเหมือนกัน แต่ก็เห็นสภาพอย่างนี้แหละครับ ตั้งแต่แรกมา พอมาตอนหลังก็ ไอ้ตรงที่ตรงนั้นมันเป็นทางผ่าน ตอนนั้นมันยังบุกเบิกยังไม่ถึงปากคลองเลย เพียงพอมาตั้งสำนักสงฆ์ที่นี่แกก็บุกเบิก นี่ก็มาไอ้ลอกคลอง ที่เขาลอกคลองเสร็จ ทีนี้ก็สำนักสงฆ์มาอยู่ ทีนี้มันไม่มีทางผ่าน ก็เลยทางผมทางนู้นผมก็ปิดเหมือนกัน ปิดปลูกมันเหมือนกัน ทีนี้ก็ไม่มีทางเดิน พอสำนักสงฆ์มาก็ทำทางก็ผ่านได้เข้าไปสำนักสงฆ์
แล้วก็ทุบไปนาอีก
ทีนี้ก็ผ่านไปนาได้ เลยผมก็บริจาคทางนู้นให้เป็นทางจากหนองบัวเข้า จากโคกจานเข้ามาอีก
ก็เป็นสิ่งที่ดี
ครับ เดี๋ยวผมก็มีแค่นี้แหละครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ วน อบต. แชลม อบต. แชลมพูดมีสองอย่างนะ ตอนแรกเห็น ตอนที่สองบอกจำไม่ได้
นะครับ สำหรับผมนะครับ ก็ตามที่ผมทราบนะครับ เส้นทางนะครับ เส้นทางเดิมจากทางทิศตะวันออกนะครับ ท่านก็เห็นอยู่นะครับ ทางใหม่นะครับ ทางที่ควรแกก็โยกนะครับ โยกมาทางทิศเหนือ ติดกับที่ผม แต่ทางเก่ามันจะทางทิศใต้อีกนิดหนึ่งนะครับ ก็ยังอยู่ครับ ทุกวันยังอยู่ แต่พอดีแกมาเอาเขตของแกเลยนะครับ ก็เข้ามาทางทิศสำนักสงฆ์ แล้วมันจะมีเชื่อมไปทางทิศตะวันตก มันน่าจะมีทางนะครับ แต่ผมก็ ตามที่จำได้ก็ทางที่มาจากทางทิศตะวันตกนั้น แน่ๆครับ ถึงเนินของแกนะครับ ถึงเนินแดงของแกมีอยู่แน่ๆ แต่ทางที่เข้ามาอาจจะเป็นทางเล็กๆมาก็ได้นะครับ ตามที่ผมทราบ เพราะไอ้ตรงทางนั้นมันก็ต้องเข้าสวนอยู่แล้ว มันมีสวนของย่าอยู่ตรงนั้น ที่ผมได้มอบให้กับวัด ตอนท่านหลวงพี่แกอยู่ ท่านก็ซื้อผม 30,000 13 ไร่เนี่ย ผมก็มอบให้กับวัดเลย ผมก็เอากัน 14,000 ที่ซื้อแม่นะครับ สำนักสงฆ์ตรงนั้นเลยนะครับ แต่ผมว่ามันน่าจะมีทาง น่าจะมีทางตรงนนฝายน้ำล้นที่เชื่อมต่อจากทางทิศใต้มาทางทิศเหนือนะครับ มันมีทางอยู่แล้วครับ ทางตรงนั้นทางเส้นเดิมนะครับ ผมก็ทราบเพียงเท่านี้นะครับ
เนาะว่าไปดิ คนสร้างสำนักสงฆ์ อบต.สมชายรู้
ว่าตรงไหนคุยกับตาสมชายตรงไหน
ครับต้องขอกราบเรียนท่านนายก ท่านปลัด หัวหน้าหน่วยจัดสรรที่ดิน เรียนท่านผู้ใหญ่ทุกหมู่แล้วก็ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่าน ครับเท่าที่ทราบนะครับเส้นทางเฉพาะในเขตทางที่ติดกับของผมนั่นแหละครับ เดิมทีนั้น ก็อย่างที่ท่านอดีตผู้ใหญ่พูดนะครับ ได้บริจาค ตรงนี้บริจาคจริงครับ และเส้นทางเดิมก็จะอยู่ในหลักฐานที่อยู่ในสปก.ก็มีครับ ถ่ายทางอากาศ แต่คราวนี้มาเปลี่ยนแปลงทิศทางเดินใหม่คือทิศทางที่ทำอยู่ปัจจุบันนี้ครับ
ปัจจุบัน
ครับเมื่อก่อนมันมีทางแต่ไม่ใช่เส้นทางเดิมก็คือพูดไปแล้วมันก็คือแลกเปลี่ยนนะเอาเส้นทางใหม่ทดแทนเส้นทางเดิม แต่เรื่องที่จะไปคุยกันหรือขอนั้นเป็นความจริงครับเพราะผมก็อยู่ด้วยกับท่านรองเทียบแล้วก็ท่านอดีตผู้ใหญ่แล้วก็มีหลายคน ตอนที่ดำเนินการนั้นกระผมก็อยู่ตรงสระนะครับสระแล้วก็คุยกันแล้วก็เอารถไถไปดันกับที่เรียนแกก็ยังบอกว่าเอารถไถมาช่วยกันผมก็เลยบอกว่าโอ้แค่นี้ก็พอแล้วผมไม่ว่างด้วยพอดีติดธุระก็ยังจำได้อยู่ที่จะเปิดเส้นทางนี้ลุงเสมือนนี่แกให้จริงๆครับแกบริจาคจริงๆเฉพาะเส้นทางนี้ถ้าจะดูตามหลักฐานสปก.แล้วมันมีจริงครับเส้นทางมันจะมีเส้นทางเล็กๆอยู่ครับครับขอบคุณครับ
ท่านรองคนที่จุดประกาย <laughs> จุดไฟ
ครับ เรียนท่านนายก ท่านปลัด ท่านหัวหน้าหน่วยพัฒนาที่ดิน แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านทุกท่าน แล้วก็ผู้ที่เข้าร่วมประชุมนะครับ โดยเฉพาะประวัติความเป็นมาของเส้นทางถนนลำเลียงการเกษตรสายนี้นะครับ ผมรู้นะครับ เมื่อปี 47 นะครับ ตอนที่ทางพระคุณเจ้านะครับ ครับ ไปสร้างสำนักปฏิบัติธรรมนะครับ เมื่อปี 47 นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ปี 47 ประมาณเดือนสิงหา ใช่ไหม อะ พฤศจิกา นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ตอนแรกนะครับ เข้าไปมันมีเส้นทางนะครับ เส้นทางเป็นทางเกวียนนะครับ ที่ผมจำได้ ต่อมาเมื่อปี 49 นะครับ ปีนั้นรู้สึกว่าน้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมเยอะ ทีนี้การสัญจรผู้ที่ไปทำบุญที่สำนักปฏิบัตินั้นนะครับ สัญจรไปลำบากนะครับ ถ้ามีภาพถ่ายนะครับ ภาพถ่ายมีนะครับ ก็ไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหนนะครับ ผมไม่ได้ไปหามาจากที่วัด ที่สำนักปฏิบัตินะครับ ก็เดินคลุกคลานช่วยกันดึง ช่วยกันหอบลูกหอบหลานนะครับ ไปทำบุญกัน ทีนี้ลุงเสมือนนะครับ ลุงเสมือน แกก็ไปทำบุญด้วย แกไปทำบุญด้วย ทีนี้แกเห็นความลำบากของคนที่มีศรัทธาไปทำบุญ ณ สำนักปฏิบัติธรรมตรงนั้นนะครับ แกก็เลยมีความคิดว่าเส้นทางตัวนี้นะครับ ถ้าผมบริจาคให้ขยายและทำเป็นถนน ผมก็คงจะได้บุญนะครับ ส่วนมากแกจะไปทำบุญที่นั้นประจำ ก็ถ้าเป็นลักษณะนั้น ผมก็คุยกับอาจารย์ ตอนนั้นแกเป็นหัวหน้าปฏิบัติธรรมอยู่ดงตะยองนะครับ ก็เลยถ้าแกพูดอย่างนี้เรามีโอกาสที่จะให้ขยายเส้นทางถนนลำเลียงการเกษตร แล้วก็เส้นทางเข้าสำนักปฏิบัติธรรม แล้วก็คงจะได้ ก็เลยคุยทางคณะผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ คนที่ไปทำบุญกันหลายคน ก็เลยคุยกับท่านลุงเสมือน แกก็เห็นด้วย พอเห็นด้วยทีนี้แกบอกว่า เมื่อผมบริจาคให้ก็รีบทำไป ผมก็อายุมากแล้ว รีบทำไป ทีนี้พอแกก็ให้ทำแกบอกว่าทำขนาดไหนก็ทำไปในฐานะที่แกยังไม่ตาย ก็เลยให้คนที่มีจิตศรัทธาที่มีรถ ก็มีคุณทองเรียน คุณแก้ว แล้วก็ชื่อเจ๊กไม่รู้ว่าชื่อจริงชื่ออะไร ชัยเยือดดีวง แล้วก็คุณสำรวยอยู่ประพิษนะครับนำรถไถฟอร์ดมาช่วยกันดันเส้นทาง แล้วผมเองไปบอกว่าทำให้รถสวนทางกันสะดวกได้ไหม ทีนี้คุณชัยเยือดเขาบอกว่าแกอนุโมทนาบริจาคขนาดนี้จะทำขนาดไหนอะพี่ ทำไปไม่เป็นไรทำไป ก็เลยทำเสร็จ ต่อมาเมื่อปี 50แกก็บอกว่าที่ตรงนี้มันเหมือนกับข้ามคลองนะครับข้ามคลองไปอยู่ในเขตปฏิบัติธรรม ก็ผมก็อยากจะถวายเหมือนกัน ก็แกก็บอกว่าเราก็ปรึกษาหารือคณะผู้มีจิตศรัทธากับท่านอาจารย์ แล้วก็เราหาเงินตัวนี้ เหมือนเป็นการชดเชยที่ดินที่แกมอบให้นะครับเป็นส่วนหนึ่ง ทีนี้ก็เลยปรึกษาหารือกันถามแกว่าท่านจะขายจะเอาราคาเท่าไหร่ผมไม่พูดเรื่องราคาผมจะถวาย ทีนี้ถ้าทางวัดจะให้เป็นเงินแกก็ไม่ว่า ก็เลยมีความคิดกันปรึกษาหารือกันก็เลยในฐานะที่แกให้บริจาคเส้นทางตัวนี้ให้ขยายแล้วจะให้แกสัก 11,000ได้ไหมบางคนก็บอกว่าแกมีจิตศรัทธาขนาดนั้นได้ให้เราขยายเส้นทางเข้าวัดแล้วให้แกไป 15,000 ไปพอดีจังหวะเงินวันนั้นมันมีแค่ 14,000 ก็เลยให้แกไป 14,000 พอ 14,000 แล้วเราจะทำสัญญาไหมปรึกษาหารือกันทำสัญญาดีกว่าถ้าเกิดแกตายไปลูกหลานแกจะไม่เชื่อแล้วไม่มีหลักฐานอะไรที่จะอ้างก็เลยทำสัญญานะครับทำสัญญาซื้อขายนะครับ 14,000 แกก็มีลายเซ็นแล้วก็พยานยืนยันด้วยนะครับ ทีนี้เมื่อปี พอเราทำปี 49 ถนนนั้นทำก่อนนะครับ ปี 49 แต่ปี 50 เนี่ยเราทำสัญญาซื้อขายที่ดินตรงนั้น แต่เราไม่ได้ทำปกคลุมการที่แกบริจาค เนื่องจากเราเมื่อทำถนน ลำเลียงการเกษตรหรือถนน เข้าสำนักปฏิบัติธรรมแล้ว เพราะมันมีหลักฐานอยู่แล้วก็เลยเรามีความคิดอย่างนี้เราทำไม่ได้เลยเราไม่ได้ทำนะครับ อันนี้เรื่องจริงนะครับ ทีนี้ ต่อมาปี 56 ผมก็เลยมีความคิด ขอ เป็นถนนคอนกรีต เข้าสำนัก นี่อาจารย์แกมีความคิดว่าถ้าเราทำถนนคอนกรีตเข้า ถนนยังไม่อยู่ตัว ก็เลย ยังทำไม่ได้ขอเป็นลูกรังดีกว่า นะครับขอเป็นลูกรังดีกว่า ทีนี้ ก็เลยเอาเป็นลูกรังตกลงกันแล้วเป็นลูกรังขอทางอบจ.นะครับเอา ลูกรังมาลง นะครับพอก่อนที่จะลงนั้นที่มีปัญหาตามที่ท่านผู้ใหญ่กระสัง ได้เล่าบอกนะครับให้ถ้อยคำวันนี้ ก็คือวันนั้นเป็นวันพระ ไม่ทราบว่า แรมวันที่เท่าไหร่ไม่ทราบเนาะจำไม่ได้ ผู้ใหญ่กำลังกินข้าวอยู่ เพื่อนเองกินข้าวเสร็จก่อนเองไปบอกรถไป อย่าให้วิ่งตามถนนกลัวเป็นหลุมเป็นบ่อเพราะว่าลูกรังจะมาลงเร็วๆนี้ ผมก็ไปบอกว่าไอ้นายวิ่งข้างๆเนอ น่าจะได้อยู่ถ้าวิ่งบนถนนถ้าเป็นหลุมเป็นบ่อ ปรับให้ไหม ปรับให้เป็นสภาพเดิมได้ไหม โอ้ผมปรับไม่ได้หรอกครับ เพราะอะไรเพราะว่าลูกรังเขาจะลงเร็วๆนี้ถ้าเป็นหลุมเป็นบ่อ ถ้าวิ่ง ขอให้ปรับเป็นสภาพเดิมได้ไหมที่วิ่งดินมันอาจจะเป็นหลุมเป็นบ่อใช่ไหมครับ ก็เลยเขาโอ้ถ้าอย่างนั้นผมก็ไม่ขุดหรอกครับ เพราะว่าดินตรงนี้มันก็ไม่สวยด้วย ก็พูดอย่างนี้นะครับแค่นั้นเอง สักพักประมาณเที่ยงคนชื่อพาเดินไปบอกว่า ใครไม่ให้ขุด ผมเลยไปบอกว่าไม่ให้ขุดไม่ใช่ไม่ให้ขุดบอกว่าอย่าให้เดินตามถนนเดินข้างๆได้ไหมผมว่ามันเดินได้อยู่เป็นหน้าอะไรยังไง แค่นี้เลยประพาสกระดาผมไว้บ้า ครับแค่นั้นแหละครับ ครับผมให้ข้อมูลแค่นี้เลยครับ
แล้วเดินมันเข้ามาได้เลย
ครับก็ เท่าที่ฟังมาก็ทุกคนก็สรุปคล้ายๆกันหมดนะครับเพราะเห็นเหมือนกันนะเนาะ ก็เห็นมานะครับผมได้นำเรียนแต่ต้นแล้วว่า ผมนี่แหละ ว่าจะแม่นกว่าใครเพราะว่าผมเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแล้วก็เป็นเพื่อนกับไอ้ สุพจน์เนาะแต่ก่อนก็แกปลูกกระท่อมไปตรงขุดสระตรงนั้นแหละนะครับทิศตะวันออก ก็เส้นทางนั้นเขาก็จะเดินผ่านตลอดผมไปก็ไปนอนเล่นในกระท่อมตลอด
แต่ก่อนแกก็อยู่นู่นประจำ
ครับแกอยู่นู่นประจำแล้วแกก็จะทำลาน
ลูกหลานแกไปอยู่นู่นหมด
ตีข้าวนวดข้าวอะไรที่นู่นตลอดครับ
ลูกหลานแกอยู่นู่นเรียนอยู่ป.1 ป.2ก็ไปอยู่นู่น
ถนนมันก็จะไป
บางทีวัวควายบางทีอาจจะไปกินไอ้แต่
ทางทิศเหนือ
เรากินไปกินมามันก็เป็น
ก่อนวัวมันจะกินไอ้เสื้อกินผ้านะแต่ก่อน
ครับ ก็เหมือนอาฮองแกพูดเลยพอ ขุดลอกคลองปุ๊บมันเดินไม่ได้ปุ๊บก็ทางนู้นมันข้ามไปหากันไม่ได้ ไอ้ทางนี้ก็เข้ามาทางนี้ทางนู้นก็ต้องหาทางเข้ามาใหม่ แต่พอ ไอ้ทางนี้มันเป็นทางเก่าแกก็เห็นว่าไม่มีใครเดินแล้วสปก.ไปวัด ก็วัดคลุมไปหมดแล้วก็ไม่มีคนเดือดร้อนนะเนาะ
ไม่มีใครคัดค้าน
ครับอาจารย์ทิพย์เข้าไปอยู่ก็รื้อฟื้นขึ้นมาเป็นทางใหม่แกก็ดูลงอนุมัติมาให้แต่ก่อน
คนพาเดินไม่ใช่คนในพื้นที่
ครับทีนี้คนพาเดินมา
ถ้าเห็นผู้ช่วยหนองบัวมาพาเดิน
ทางนู้นพี่เอถ่ายตั้งเยอะแล้ว
เขตสปกตอนนั้น
ช่วยประดิษฐ์ครับ
ช่วยประดิษฐ์มันเป็นอย่างเงี้ย
นั่นแหละ
ก็เลยไม่รู้ว่าทางมัน
ยกไปเลยพี่มันอันนี้
ทางไหนทางไหนก็เลยบอก
<laughs> มันยืนเมื่อย
บอดหมดเลย
ก็เลยไม่ใช่คนในพื้นที่
ครับ ก็หัวหน้า สักหน่อยไหมครับสักหน่อยเนาะความเป็นมาเชิญครับเชิญหัวหน้าครับเพราะว่าหัวหน้าแกลงพื้นที่อะไรไงไอ้ขั้นตอนการลงพื้นที่ของหน่วยจัดที่ดินผมก็ไม่ได้ไป ไอ้รู้รายละเอียดด้วยเนาะเพราะว่าแต่ทราบจาก เวลาไปทำบุญที่วัดก็ผู้ใหญ่บ้างอะไรบ้างประกาศว่าเดี๋ยว จะพัฒนาเส้นทางอะไรเส้นทางก็เห็น ความจริงเส้นทางมันมีแผนตั้งแต่ทำคอนกรีตทำอะไรถ้าเขาคัดค้านถ้าเขามีเจตนาที่จะไม่ให้เราสร้างเขาน่าจะคัดค้านตั้งแต่แผนพัฒนาตั้งแต่อะไรมาแต่นี่ มันเลยจนทำเสร็จแล้วจนมาถึง สุดท้ายแล้วผมว่าหลอกให้เราไปแล้วจะเรียกร้องค่าเสียหาย เชิญหัวหน้าครับ
ครับ ขอบคุณมากนะฮะเรียนท่านนายก ครับท่านปลัดครับ แล้วก็ อบต.
หัวหน้าไม่ต้องกลัวนะพวกผมก็จะอยู่เคียงบ่าเคียงไหลด้วยนี่แหละ
ผู้ใหญ่บ้านนะครับ ครับ
เดี๋ยวต่อไปมันจะกลับกันว่าหัวหน้าเป็นจำเลยที่หนึ่งอบตเป็นจำเลยที่สอง
แล้วก็เห็นหน้ากันมา ตลอดนะฮะก็ช่วยๆกันพัฒนา ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ได้
ขยับสองหน้า
จับไมค์พูดในที่ประชุมครั้งแรก
ขยับสองหน้าแกให้ชัด
ของอบต. ทัพไทยนะฮะ ก็ถือโอกาสได้เล่าความเป็นมา เมื่อ ที่จะเริ่มเข้ามาพัฒนาทัพไทยเลยนะฮะ ผม เริ่มแรกเลยนะฮะมารับตำแหน่ง อยู่ที่หน่วยจัดที่ดินหน่วยที่1นะครับที่เจียงดำเนี่ยก็เมื่อปีงบประมาณ2552นะฮะ ก่อนหน้านั้นก็ เป็นผู้ช่วยอยู่ที่ เนินสมบูรณ์อยู่ที่พื้นที่ของตาพระยา ตอนนี้ก็เข้ามาที่รับตำแหน่งเมื่อปี52เนี่ย บ้านโคกละกาเนี่ยนะฮะบ้านแรกที่เข้ามาพัฒนานะฮะ ได้ถูกวางแผนไว้แล้วนะครับ โคกละกาเป็นพื้นที่ของทัพไทย แล้วก็ปี53นะครับ สมัยนั้นก็ กำนันวัชรินทร์นะฮะในโคกละกาปี53นี่ก็ถูกวางไว้แล้ว ของตำบลทับเสด็จนะครับก็หมู่1ทับเสด็จนะฮะบ้านพ่อกำนันปลายนะฮะ แต่นี่มันก็ถูกมันเป็นพื้นที่ที่กว้างใหญ่ทั้งสองตำบลเลยนะฮะทั้งทับเสด็จและทับไทย ก็เลยว่า ก็มาถูกว่าก็พอเข้ามาก็เริ่มมาวางแผนงานนะครับ พอปีต่อมาเนี่ยผมต้องเริ่มเดินงานเองแล้วนะครับเดินแผนเองก็จะต้องเข้ามาพัฒนาของทัพไทย นะซึ่งสลับกันไปกับทัพเสด็จอยู่สองตำบลนะฮะ ซึ่งเราจะแช่อยู่ตำบลเดียวเนี่ยงบประมาณมันค่อนข้างจะก็เพราะชาวบ้านทั้งสองตำบลก็ได้รับความเดือดร้อนเหมือนกันนะครับ ก็เข้ามาประสานงานที่ทัพไทยนะครับเมื่อประมาณต้นประมาณกรกฎาคมของปี53นะครับ เมื่อพอเข้ามา ก็ได้รับความ ดูแลพื้นที่มันกว้างใหญ่ก็เลยทำยังไงก็เชิญนะเชิญด้วยวาจาผู้นำท้องถิ่นทั้งหมดนะครับก็จะมีพ่อกำนันสำเนียง
ขึ้นยังไงถ่ายอยู่ ถ่ายขึ้นกับ มันเล่นอยู่
ผู้ใหญ่สนิทนะฮะผู้ใหญ่บ้านทั้งหมดนะฮะเราไปรัตนะไปบ้านน้ำเงินนะฮะบ้านแสนสุขเนี่ยนะฮะทั้งหมดก็ได้พูดคุยกันที่ศาลากลางบ้านของ ที่แสนสุขนะครับ ก็ พอสรุปได้ว่าความจำเป็นขั้นพื้นฐานของชาวบ้านเนี่ย ก็อยู่ที่ว่าอยากได้เส้นทางทำอย่างไรก็แล้วแต่เพราะว่าเส้นทางลำเลียงการเกษตรเนี่ย ชาวบ้านเดือดร้อนมากบางทีเส้นทางอีแต๊กยังวิ่งไม่ได้เลย ก็อยากจะได้เส้นทางทำอย่างไรก็แล้วแต่ให้พุ่งขึ้นทางถนนแดงแล้วนะถนนยูเอ็นนะให้ไวที่สุด นะครับ ก็มาดูว่าเส้นทางมันก็จะต้องไปผ่านทางหลังบ้านก็เริ่มตั้งแต่โคกจานนะฮะบ้านผู้ใหญ่สิทธิ์นะฮะ มันจะพุ่งตรงขึ้นไปเลยพุ่งตรงขึ้นไปผ่าน แล้วก็ไปบ้านน้ำเงินไปบ้านทองเจริญเลยทั้งนั้นนะฮะเราจะพุ่งตรงขึ้น ถนนแดงได้ไวอันนี้คือความต้องการทั้งตำบลทับไทยเลยนะฮะที่ผู้นำท้องถิ่นได้มาร่วมกันวางแผนนะครับ ตอนนี้ก็มาจัดความสำคัญแล้วว่าจะเริ่มลงตรงไหนอะไรอย่างไรก่อนนะครับ ก็พอเข้ามาประสานงานก็ จะมีแผนของพ่อผู้ใหญ่สนิท นะฮะซึ่งพื้นที่ของกระสัง เป็นแผนที่ชัดเจน นะฮะเป็นเส้นทางที่ชัดเจน